รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ กลับมาพบกับริด้าในรายการ The Health Guardian ทุกวันอาทิตย์ ใกล้มื้อเที่ยงแบบนี้ค่ะ นอกจากจะได้สาระดีๆแล้ว ยังได้รับความสนุกจากพี่โรบอทอีกด้วยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับน้องรีด้าครับแหมบอกว่าใกล้เที่ยงแล้วเนี่ย หิวเลยครับ
อืม หิว งั้นเราสั่งอะไรมากินกันดีไหม เดี๋ยวจบรายการก็น่าจะส่งถึงพอดี
อ้าวถูกต้องที่สุดเลยครับน้องรีด้าครับอย่าให้การทำงานมาขัดขวางการกินของพวกเราครับสั่งเลย
โอ้ <laughs> ได้เลยค่ะ น่าอยากกินอะไรว่ามาซีริด้าสั่งให้
อืมช่วงนี้พี่เนี่ยกินอาหารคลีนนะ
อืม
เอ่อรีด้ากินด้วยกันไหม
ได้เลยค่ะริด้ากินคลีนเป็นประจำอยู่แล้วอะคลีนของพี่โรบอทพี่โรบอทอยากทานอะไรว่ามาเลยพร้อมกดสั่ง
อ่าคลีนคลีนเลยนะ
อืม
ส้มตำใส่พริกห้าเม็ดแซ่บแซ่บแต่ไม่ต้องใส่ปูเดี๋ยวมันไม่คลีนแกงจืดผักกาดขาวนะใส่กระเทียมเจียวเยอะๆแต่ไม่ใส่หมูนะเดี๋ยวมันไม่คลีนอีกเออแล้วก็ของหวานขอเป็นผลไม้นะอ่า
ฮะ อ๋อฮะ เออดีจังเลย
กล้วยทอดใส่เศษกับกรอบๆเนี่ยใส่มาเยอะๆมันเป็นผลไม้มันจะได้คลีนคลีน
พี่บอทคะ
ครับ
คำว่าคลีนไม่ได้แปลว่าคลีนเพราะจานหมดจานสะอาด มันคืออาหารที่ดีต่อสุขภาพ อันนี้มันจะคลีนได้ยังไง
เอามันไม่คลีนยังไงอ่ะส้มตำเป็นผักไทยสลัดอ่ะรู้จักปะ
รู้จัก
เออแล้วแกงจืดผักกาดขาวมีแต่ผักไม่ใส่หมู
อืม
ของหวานเนี่ยเป็นผลไม้ไม่คลีนยังไงไม่คลีนยังไง
ไม่ได้ไม่คลีนเลย พี่ฟังดีด้านะ
อ่ะ
อ่ะส้มตำเป็นผักก็จริง แต่พี่ใส่พริกเยอะขนาดนั้นอ่ะ ดีไม่ดีพี่กินเค็มใส่ผงชูรสด้วยใช่ไหม
โอ้สักสองช้อน
อ่ะ ไม่คลีนแล้วจ้ะสองเมื่อกี้อะไรแกงจืด
อ่ะฮะ แกงจืดผักกาดขาวไม่ใส่หมู
ไม่ใส่หมูแต่ใส่กระเทียมเจียว
ก็ใช่สิ
ทอดในน้ำมันร้อนๆ
อ่าฮะ
ชุ่
อ่าฮะ
มๆ คลีนยังไงคะ
เอาไม่คลีนเหรอ
ไม่คลีนและสุดท้ายผลไม้
อาจจะสุด ผลไม้ยังไงก็ต้องคลีน
ผลไม้คลีนแต่พี่เอาไปคลุกแป้ง แล้วเอาไปทอดในน้ำมัน
อ่าฮะ อ้าวทอดให้เหลือง
แล้วโรยกรอบๆอีก
อ้าวมีงาด้วยมีงาด้วย
สาธุ ไม่คลีนค่ะพี่บอด
ไม่คลีนนะ
<laughs> ไม่คลีน
พี่เข้าใจผิดมาตลอดเลยเหรอ
เข้าใจผิดไม่คลีนเลยพี่บอด
โอ้แล้วแบบไหนเขาถึงเรียกว่าคลีนล่ะเล่ามาซะ
ฟังนะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ่ะมา
อาหารคลีนคืออาหารที่ลดการปรุงแต่งหรือว่าปรุงแต่งให้น้อยที่สุด โดยใช้วัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติ ไม่ใส่สารเจือสีหรือว่าสารปรุงแต่ง ทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ไม่ขัดสี มีโปรตีน มีไขมันต่ำ ไขมันดี และปรุงจากธรรมชาติค่ะ ซึ่งคนที่กินอาหารคลีนนะคะ ให้หลีกเลี่ยงอาหารหวาน น้ำตาล ของทอด ไขมันไม่ดี และแอลกอฮอล์ เพื่อให้ดีต่อสุขภาพยิ่งขึ้นนะคะ แนะนำให้ดื่มน้ำวันละ สองถึงสาม ลิตร ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายอีกด้วยค่ะ แปด เทคนิคในการกินคลีน หนึ่ง แบ่งอาหารออกเป็นมื้อย่อยๆ สี่ถึงหก มื้อต่อวัน ทานทีละเล็กทีละน้อยจะได้ไม่อิ่มจนเกินไป เมื่อเราทานบ่อยๆ เราจะรู้สึกว่าอีกแป๊บเดียวก็ได้กลับมากินอีกค่ะ ทำให้ไม่กินเยอะเกินไป ทานน้อยๆ ทานบ่อยๆ จะกระตุ้นการเผาผลาญอีกด้วย สอง การกินอาหารที่มีไขมันดี เช่น ถั่ว อะโวคาโด น้ำมันมะกอก และไขมันดีอื่นๆในอาหาร ทำให้คอเลสเตอรอลที่ดีสูงขึ้น ลดภาวะดื้ออินซูลินค่ะ ดังนั้นแนะนำให้เลือกทานไขมันที่ดีเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ สาม ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอในแต่ละวัน เพราะว่าร่างกายของเราต้องการได้รับน้ำที่เพียงพอ การทำงานของไตและร่างกายของเรานะคะ จะทำงานได้ดีเช่นกันค่ะ สี่ ทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่น ข้าวกล้องและธัญพืชไม่ขัดสี ห้า ทานอาหารเช้าทุกวันหลังตื่นนอน หนึ่ง ชั่วโมง เพราะว่าเราอดอาหารมาทั้งคืนแล้วนะคะ ดังนั้นควรทานอาหารเช้าเพื่อช่วยกระตุ้นการเผาผลาญค่ะ หก งดเครื่องดื่มรสหวาน เช่น น้ำอัดลม หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เจ็ด หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป เช่น อาหารกระป๋อง หรือว่าขนมปังขาว และ แปด ทานอาหารที่มีไฟเบอร์จากผักและผลไม้สดค่ะ แต่การทานอาหารที่คลีนมากเกินไปหรือว่าผิดวิธีก็อาจจะเกิดผลเสียได้เช่นกันนะคะ เช่น ทำให้ขาดสารอาหารบางหมู่ เสี่ยงเป็นโรค orthorexia หรือว่าโรคคลั่งกินคลีนค่ะ สำหรับ orthorexia นะคะ คือกลุ่มคนที่เขาคิดว่าเขาจะต้องกินอาหารที่ healthy และคลีนอย่างเดียวเท่านั้น ไม่กินอย่างอื่นเลยค่ะ ย้ำคิดย้ำทำกับการกินแบบสุดโต่ง จนทำให้เกิดผลในเรื่องของความเครียด เกิดภาวะน้ำหนักลดต่ำลงกว่าปกตินะคะ และหากเป็นมากๆ ก็สามารถพัฒนากลายเป็นโรคที่ย้ำคิดย้ำทำ หรือว่าโรคซึมเศร้าได้อีกด้วย อย่างนี้พี่โรบอทเข้าใจแล้วยังคะว่าอาหารคลีนจริงๆแล้วคืออะไร
เข้าใจแล้วครับที่ผ่านมาเนี่ยพี่สั่งเรียกผิดมาโดยตลอดต่อไปนี้ไม่เรียกผิดแล้วครับ
ไม่เรียกผิด งั้นนิด้าสั่งใหม่นะคะอ่ะ
ครับ
ให้แก้ตัวอยากได้อะไรว่ามาพร้อมจดค่ะ
อ่ะ อ่าไม่ผิดแล้วเอาเป็นข้าวขาหมูเนื้อหนังครับแล้วก็ของหวานเนี่ยขอเป็นขนมปังเนยน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยพูนๆเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเรียกอาหารถูกแล้วไม่ได้เรียกผิดแล้ว
อืม
ไม่ใช่อาหารคลีนเนี่ยไม่ใช่อาหารคลีนเรียกอย่างนี้ที่อยากกินอ่ะมันเรียกอย่างนี้
โอเค
ครับ
งั้นริด้าเองเนาะที่เข้าใจพี่ผิด พี่ไม่ได้อยากกินอาหารคลีน
อ่า
พี่อยากกินอาหารที่พี่อยากกิน
อ่า อ่านึกว่ามันเรียกว่าอาหารคลีน
อ่า
เข้าใจผิด เออ
โอ้ยหัวจะปวดพี่บอดเอ้ย <laughs> คุณผู้ชมคะ พักเรื่องของพี่บอดดีกว่า เดี๋ยวหลังเบรกนะคะ เราจะมาคุยกันเรื่อง Genomic Medicine ค่ะ คืออะไรต้องติดตามชมนะคะ
อ่ะว่างแล้วสั่งเลย
มีสั่งแล้ว
อุ้ยทำไมไม่หิวเหรอ
จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถหาสาเหตุของโรคร้ายที่เกิดขึ้นกับเราได้ ผ่าน ดี เอ็น เอ และยีนพันธุกรรม รวมไปถึงการตรวจหาข้อมูลเชิงลึกของแต่ละคนด้วยค่ะ กับ Genomic Medicine หรือเวชศาสตร์จีโนมค่ะ คุณผู้ชมลองนึกภาพตามกันดูนะคะ ว่าจะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถหาสาเหตุของโรคร้ายที่เกิดขึ้นกับเราได้ ผ่าน ดี เอ็น เอ และยีนพันธุกรรม รวมไปถึงการตรวจหาข้อมูลเชิงลึกของแต่ละคนด้วยค่ะ เพราะว่า ดี เอ็น เอ และยีนนะคะของทุกคนก็มีความแตกต่างกันออกไปค่ะ ฟังดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ หรือว่าเป็นนิยายทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ แต่ด้วยเทคโนโลยีของทุกวันนี้ก็สามารถนำเรามาจนถึงจุดจุดนี้ได้แล้วค่ะกับ Genomic Medicine หรือเวชศาสตร์จีโนมค่ะ
เวชศาสตร์จีโนมเป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้อ่านลำดับสารพันธุกรรม เพื่อการวินิจฉัยโรคซึ่งจะช่วยให้แต่ละคนรู้ว่าควรจะดูแลร่างกายตนเองอย่างไร รวมถึงรู้ความเสี่ยงที่จะนำไปสู่การเกิดโรคภัย นี่คือโฉมใหม่ของการแพทย์ในอนาคต ตัวอย่างคือช่วงระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีการนำเทคโนโลยีนี้มาทำให้รู้ถึงสายพันธุ์ต่างๆของไวรัส เช่น เดลต้า อัลฟา โอมิครอน อีกทั้งช่วยในการพัฒนาวัคซีนป้องกันโควิดจากการได้ข้อมูลของไวรัสลึกไปถึงระดับ ดี เอ็น เอ วันนี้เราจะไปพูดคุยกับแพทย์หญิงศศินิภา ตีทิเพน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรศาสตร์โรคและเวชพันธุศาสตร์ เพื่อเข้าใจกับเทคโนโลยีนี้ให้มากขึ้นครับ
คุณหมอส้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้สบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
ลีดามีเรื่องสงสัยอยากจะถามคุณหมอเลยนัดคุณหมอมาคุยด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะถามคุณหมออันดับแรกเลย เรื่องพันธุกรรมค่ะลีดาเคยเรียนตอนเด็กๆลีดาก็ลืมทิ้งคุณครูไปหมดแล้วเลยอยากจะให้คุณหมอช่วยอธิบายว่าพันธุกรรมคืออะไรคะ
พันธุกรรมเนี่ยมันเป็นลักษณะการถ่ายทอดระดับโมเลกุลที่ถ่ายทอดจากคุณแม่ไปให้คุณลูก
ค่ะ
เป็นตัวควบคุมการแสดงออกที่เหมือนหรือว่าแตกต่างกันในสิ่งมีชีวิต
อืม
การที่คนเราเป็นคนเหมือนกันแต่ว่าหน้าตาแตกต่างกัน
ค่ะ
มีส่วนสูงไม่เท่ากัน ผิวสีขาวสีดำต่างกันหรือแม้แต่สีผมสีตาต่างกันเป็นอิทธิพลของพันธุกรรมทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม ค่ะ อืมใครที่ทานนิดเดียวก็อ้วนหรือทานเท่าไหร่ก็หุ่นดีอันนี้พันธุกรรมได้ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นพันธุกรรมใช่ค่ะ หรือแม้แต่คนที่มีโอกาสเป็นมะเร็งง่ายกว่าคนปกติ
อืม ค่ะ
หรือว่าคนบางคนที่แบบอาจจะเป็นโรคสมองเสื่อมแต่ว่าเป็นตั้งแต่อายุยังน้อย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพันธุกรรมค่ะ
อืม ค่ะงั้นอย่างนี้ถ้าริด้าน้ำหนักขึ้นริด้าจะไม่โทษเค้กที่ริด้าทานเมื่อวานจะโทษคุณพ่อคุณแม่
<laughs>
<laughs> พันธุกรรมมาจากคุณพ่อคุณแม่นี่เอง
ได้เหรอ
อ๋อ ได้เหรอได้ถ้าใจเราได้มันก็ได้ค่ะคุณหมอ <laughs> ค่ะ งั้นต่อมาที่เรื่องของ Genomic Medicine ใช่ไหมคะอืมคุณหมอเชี่ยวชาญเรื่องนี้เนาะแต่มันคืออะไรเหรอคะ
ก็มันก็คือมาจากคำว่าจีโนมบวก medicine มันก็คือการแพทย์ที่เอาประโยชน์จากทางพันธุกรรมเนี่ยค่ะไปช่วยในการวินิจฉัยเป็นตัวไกด์แนวทางการรักษาให้กับเราหรือแม้แต่ว่าวิธีการรักษาต่างๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อปัจจุบันเนี่ยคือเราก็รู้สึกว่าคนแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาก็ไม่ควรจะเหมือนกันไปซะทุกๆคน
อืม ต้องมี personalized care การดูแลแบบที่แตกต่างไปตามแต่ละคน
ใช่ แต่ก่อนที่เราจะไปต่อเนี่ยขออธิบายก่อนว่าคำว่าพันธุกรรมหรือว่า genomic medicine ทั้งหลายเนี่ยมันมีหลายประเภทนะคะ
ค่ะ
คือฟังแล้วมันอาจจะดูไม่ได้เหมือนกันแต่ทั้งหมดเป็นพันธุกรรม คือตั้งแต่โรคพันธุกรรมก็เป็นพันธุกรรมแบบหนึ่ง
อืม
พันธุกรรมแบบที่เป็นเบาหวานแบบทั้งบ้านเป็นเบาหวานหมดเลย เหมือนจะแบบมีพันธุกรรมเบาหวาน
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นอิทธิพลจากยีนหลายยีนก็เป็นพันธุกรรมแบบหนึ่ง แต่ว่าส่วนคนที่เป็นแบบมะเร็งปอดมะเร็งตับแล้วมีการกลายพันธุ์เฉพาะในเซลล์มะเร็ง
ค่ะ
ก็เป็นพันธุกรรมอีกแบบหนึ่ง
อืม
อ่าทั้งหมดเนี่ยหมออาจจะพูดแล้วมันอาจจะดูแตกต่างกันแต่ว่าจริงๆทั้งหมดอ่ะเป็นรูปแบบของพันธุกรรมชนิดต่างๆค่ะ
อืม น่าสนใจมากๆเลยได้อยากให้คุณหมออธิบายต่อ เราไปนั่งคุยกันได้ไหมคะ
ได้สิคะ
คุณหมอว่างเนาะ
ว่างอยู่ค่ะ
โอเค งั้นคุณหมอนำไปเลยค่ะ คุณหมอส้มคะคำว่าถอดรหัสพันธุกรรมริด้าเคยได้ยินแต่ในหนังไซไฟแต่จริงๆแล้วมันคืออะไรยังไม่ค่อยเข้าใจเลยค่ะคุณหมอสามารถเปรียบเทียบหรือว่าอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ การถอดรหัสพันธุกรรมต้องบอกก่อนว่ารหัสพันธุกรรมเนี่ยมันอยู่ในทุกๆเซลล์ของร่างกายคนเราค่ะ มันจะมีแบบข้างในในเซลล์ของทุกๆเซลล์เลยอ่ะมันจะมีรหัสพันธุกรรมเรียกว่า ดี เอ็น เอ
อืม
แล้วก็ ดี เอ็น เอ หลายๆตัวก็รวมกันเป็นกลุ่มของยีนแล้วก็ขดๆกันอยู่ในลักษณะของโครโมโซม
ค่ะ
ในตัว ดี เอ็น เอ เนี่ยมันเหมือนตัวหนังสือที่ร้อยเรียงกันไปเป็นแบบเป็นพารากราฟเป็นย่อหน้าค่ะ ดังนั้นการถอดรหัสพันธุกรรมคือเปรียบเสมือนการที่คนเราเนี่ยเอาแว่นขยาย
อืม
ไปส่องอ่านในสารานุกรมเออเพื่อดูว่ามันมีตัวหนังสือไหนสะกดผิดไหม ถ้ามีการสะกดผิดก็คือเหมือนมีการกลายพันธุ์ของยีน
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเดิมมันเขียนว่า rat ที่แปลว่าหนู แล้วเปลี่ยนจากตัว R เป็นตัว B เป็น bat ที่แปลว่าค้างคาว
อืม ค่ะ
อันเนี้ยก็คือการที่มันมีรหัสพันธุกรรมผิดไปแบบหนึ่ง หรือว่ารหัสพันธุกรรมอาจจะผิดแบบที่หายไปทั้งคำเลย หรือหายไปทั้งย่อหน้าเลย
อืม
ก็ได้ค่ะ
อืมก็คือว่าถ้าเป็นตัวเราเนาะถ้ามีตัวไหนหายไปเราก็จะแปลได้ว่าเราก็อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรคใดโรคหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าการที่มีตัวขาดหายไปเนี่ยจะเป็นโรคเสมอ
อืม ค่ะ
มันก็มีระดับการเปลี่ยนแปลงที่เป็นทางการแพทย์อยู่ว่าอาจจะเป็นโรคหรือว่าไม่เป็นโรคก็ได้
อืม
อันนี้ก็ต้องปรึกษาคุณหมออีกทีค่ะ
อาปรึกษาคุณหมอว่าริด้าแค่คำตกหรือว่าประโยคเปลี่ยนหมดเลยจนหาใจความไม่ได้ <laughs> ค่ะ ถ้าอย่างนั้นค่ะ เวชศาสตร์จีโนมค่ะ คืออะไรและมีความพิเศษยังไงคะคุณหมอ
เวชศาสตร์จีโนมเนี่ยแบ่งมาจากสองคำคือเวชศาสตร์กับจีโนม พูดง่ายๆก็คือเป็นเหมือนการแพทย์ที่เอาเรื่องของตัวพันธุกรรมมาประยุกต์ใช้ในการวินิจฉัยและการรักษา ซึ่งอันเนี้ยจะนำไปสู่คำว่า precision medicine ซึ่งเป็นการแพทย์แม่นยำหรือว่าการแพทย์เฉพาะตัวบุคคล
ค่ะ
ซึ่งประยุกต์การใช้ ดี เอ็น เอ ระดับโมเลกุลของคนนั้นๆเนี่ยมาใช้ในการรักษาโรคนั่นเองค่ะ
อืม แต่จริงๆแล้วลิด้ามองว่าการรักษาแบบนี้มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนเราทุกวันนี้เนาะ เพราะว่าทุกคนใช้ไลฟ์สไตล์ต่างกันมากๆเลย เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพร่างกายการใช้ชีวิตก็ต่างกันด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นโรคทางพันธุกรรมค่ะที่อาจจะอะเกิดในคนไทยมากที่สุดก็ได้คุณหมอยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังสักสองสามโรคละกันค่ะ โรคแรกเลยเนี่ยก็คือทาลัสซีเมีย ทาลัสซีเมียหรือว่าโรคซีดเนี่ยเป็นโรคเลือดอันนึงที่เป็นพันธุกรรมแล้วก็เจออยู่ในคนไทยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
มีมากกว่าประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศไทยเลยอะค่ะที่เป็นพาหะของทาลัสซีเมีย
อืม อืม ค่ะ
จะสังเกตว่าทุกคนในช่วงตั้งครรภ์น่ะคุณหมอเขาจะต้องตรวจทาลัสซีเมียเพราะว่า
อาว่าคุณแม่เป็นไหม
ว่าคุณแม่เป็นไหมเพราะว่าอันเนี้ยสามารถถ่ายทอดให้ลูกได้ถ้าคุณแม่เป็นพาหะค่ะ
ค่ะ
ใช่โรคที่สองที่สำคัญกับชีวิตคนทุกคนก็คือโรคมะเร็งค่ะ
อืม
มะเร็งเนี่ยไม่ได้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมหมดทุกคน แต่มันก็จะมีมะเร็งบางแบบ หรือว่าลักษณะบางประเภทที่ทำให้เราสงสัยว่ามะเร็งนั้นๆน่าจะถ่ายทอดทางพันธุกรรม ยกตัวอย่างเช่นผู้ป่วยมะเร็งที่อายุน้อย
อืม
สามสิบ ก็เป็นมะเร็งแล้ว
ค่ะ
ค่ะ หรือว่าลักษณะการมาแสดงออกของมะเร็งที่ดูแปลกไปจากปกติ
อืม
เช่นมีมะเร็งหลายๆตำแหน่ง แบบคนเดียวเป็นตั้งหลายที่เลยเป็นเต้านมด้วย
อืม
เป็นรังไข่ด้วยหรือว่ามีประวัติในครอบครัวเป็นหลายๆคน
ค่ะ
อันเนี้ยก็ทำให้เราต้องคิดเอาไว้ค่ะว่าอาจจะเป็นมะเร็งทางพันธุกรรม รวมถึงพวกมะเร็งเต้านมแต่ดันเป็นในผู้ชาย
อืม
เป็นได้นะคะผู้ชาย
อืมเป็นได้เหรอคะ
ใช่
อ๋อ
อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องคิดถึงว่าเป็นมะเร็งพันธุกรรมค่ะ
ค่ะ แต่คุณหมอบอกว่าอาจจะในอายุ สามสิบ ถ้าเด็กกว่านั้นมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะ ถ้าเป็นมะเร็งพันธุกรรม
บางชนิดเป็นได้ค่ะ มะเร็งลำไส้บางชนิดเป็นได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปลายๆเลยค่ะ
อื ม มีอ่ะคุณหมออธิบายสองและมีอีกไหมคะ
ก็อาจจะเป็นโรคไม่รู้เคยได้ยินหรือเปล่า เช่นพวกแบบ จี ซิก พี ดี
อืม ไม่เคยได้ยิน
อ่าอันเนี้ยก็เป็นโรคแบบเม็ดเลือดแดงแตก ส่วนใหญ่เจอในผู้ชาย จะมีอาการแบบว่าปกติสบายดี
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ไปเจอภาวะความเครียดของร่างกาย เช่นเจ็บป่วยไม่สบาย ก็จะทำให้เม็ดเลือดแดงแตกได้
ค่ะ อืม
หรือว่าที่โรคแบบคนที่เอ่อเกิดมาเป็นดาวน์ซินโดรม
ค่ะ
อันเนี้ยก็เป็นพันธุกรรมแบบนึงค่ะ
อืม เอ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าเม็ดเลือดแดงเราแตกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะคุณหมอ
เราก็จะซีดลงค่ะ
อ๋อ แค่ซีดแต่มีอันอะไรแบบถึงอันตรายกว่านั้นไหม
ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อันตรายมาก แต่ว่าพอพอซีดแล้วเราก็จะเหนื่อยมากกว่าปกติ
อืม ไม่มีแรง
ใช
อ่าโหแล้วอย่างนี้ ถ้าเกิดว่า คนในครอบครัวนิด้าเนาะมีประวัติเป็นมะเร็งอย่างนี้นิด้าก็สุ่มเสี่ยง ใช้คำว่าสุ่มเสี่ยงถูกไหมคะเนี่ย
ก็มีโอกาสค่ะ คือต้องบอกว่าพันธุกรรมเนี่ยมันมีมีหลายคำ อาจจะมีพันธุกรรมยีนเดี่ยว
อืม
ที่ถ้าเกิดสมมติว่าคนในครอบครัวเป็นมะเร็งตอนอายุน้อยๆกันหมดเลย
ค่ะ
อันเนี้ยมีความเสี่ยงต่อพวกมะเร็งพันธุกรรมยีนเดี่ยว คือถ้ามียีนตัวนี้เราน่าจะเป็นมะเร็ง
อืม
กับอีกแบบนึงคือคนในครอบครัวเป็นมะเร็งแต่ว่าเป็นกันตอนอายุเยอะๆ
ค่ะ
อันเนี้ยอาจจะไม่ได้เป็นถ่ายทอดทางพันธุกรรม คือไม่ใช่โรค
อืม
เออ แต่เป็นโอกาสที่จะเกิดมะเร็งมากขึ้นในครอบครัวนั้นๆ อันเนี้ยก็เป็นพันธุกรรมที่เกิดจากอิทธิพลของยีนหลายยีนค่ะ
อื ม
ใช่ อาจจะอธิบายด้วยสาเหตุต่างกัน แต่ทั้งหมดเนี้ยก็คือเป็นเรื่องมหัศจรรย์ของสิ่งที่เรียกว่าพันธุกรรม
ค่ะ อืมงั้นงั้นก็มาตรวจได้ใช่ไหมคะว่าอ่ะคุณหมอส้มคะวันนี้นิด้าแบบเริ่มรู้สึกกลัวๆแล้วว่านิด้าจะมีโอกาสเป็นหรือเปล่าสามารถมาตรวจที่โรงพยาบาลได้
มาตรวจได้ค่ะ ใช่ ก็ที่โรงพยาบาลก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเอ่อเวชพันธุศาสตร์อยู่ค่ะ
อืม มีคุณหมอส้ม
อา
อืมค่ะแล้วถ้าเกิดว่าการตรวจนะคะ procedure เป็นยังไงคะคุณหมอ
แค่เจาะเลือดไปตรวจเท่านั้นค่ะ
อืม
ใช่ แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยว่าแบบคนทุกคนจะมาเจาะเลือดไปตรวจเลยไหม อันนี้อาจจะต้องมาปรึกษา เพราะว่าการตรวจในแต่ละคนเนี่ยจะให้ข้อมูลที่แตกต่างกันแล้วก็มีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นก่อนตรวจเนี่ยแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมเรด้าเคยได้ยินข่าวมาว่าดาราฮอลลีวูดท่านหนึ่งแองเจลิน่าโจลีค่ะเขาไปตรวจพบว่าเขาเป็นพันธุกรรมว่ามีโอกาสเป็นมะเร็งสูงมากๆแต่เขายังไม่ได้เป็นนะแต่ว่าเขาก็ไปทำการตัดออกเลยอันนี้ทำถูกต้องแล้วไหมคะคุณหมอ
จริงๆ อันเนี้ยไม่ไม่ผิดค่ะ ในความรู้สึกของคนทั่วไปอาจจะรู้สึกว่าโหอันนี้มันดูมันดูเกินไปมากเลย แต่อันเนี้ยจริงๆไม่ผิด แต่ว่าถามว่าบังคับไหมก็ไม่ได้ทุกคน
อืม
ถ้าเกิดเปรียบเทียบในมาตรฐานการรักษาปัจจุบัน มียีนบางตัวที่เราเรียกว่า บี อาร์ ซี เอ
ค่ะ
ยีนตัวเนี้ยเนี่ยทำให้เป็นสาเหตุของมะเร็งพันธุกรรมของเต้านมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเราเจอยีนตัวเนี้ยมันจะเพิ่มโอกาสการเกิดมะเร็งเต้านมประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเขาก็จะแนะนำใช้คำว่าแนะนำให้ไปตัดเต้านมทิ้ง
อืม
เพราะว่าเทียบไปมันก็เหมือนระเบิดเวลาเก็บไว้ก็มีโอกาสืเกิดมะเร็งเต้านมในอนาคตก็เลยแนะนำให้ตัดทิ้งค่ะ
อ ม อืม
แต่ว่าแบบบางคนอาจจะไม่อยากตัดด้วยแบบเรื่องของความสวยความงาม
ค่ะ
อันนี้เราอาจจะแนะนำให้ติดตามทำเมมโมแกรม follow up ทุกปีไปก่อน อย่างน้อยๆก็วินิจฉัยได้ตั้งแต่ยังเป็นระยะต้นๆ เพราะว่ารักษาตอนระยะหนึ่งกับรักษาตอนระยะสี่เนี่ยผลการรักษาก็ย่อมแตกต่างกันอยู่แล้วค่ะ
อืม ค่ะ อืมแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านค่ะสนใจอยากมาตรวจมันต้องมีเอ๊ะมีข้อบ่งชี้อะไรไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วถึงต้องมาตรวจไหมหรือว่าตรวจควบคู่กับการตรวจสุขภาพประจำปีไปได้เลยคะ
อ๋อการตรวจเนี่ยจริงๆหลักๆมันจะมีสองแบบที่จะยกตัวอย่างนะคะแบบแรกคือการตรวจสำหรับคนที่เจ็บป่วยไม่สบาย
อืม
ยกตัวอย่างอย่างที่หมอบอกไปว่าเป็นมะเร็งตอนอายุน้อยอะไรแบบเนี้ยค่ะหรือว่าแค่เป็นมะเร็งเต้านมเดี๋ยวนี้เขาก็แนะนำให้ตรวจพันธุกรรมทุกคน
ค่ะ
สามารถเบิกได้ด้วยนะคะ
อืม
จริงใช่คือมันมีความสำคัญขนาดที่ว่ามันเข้ามาอยู่ในชุดสิทธิประโยชน์ก็คือสำหรับตัว บี อาร์ ซี เอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับยีนอื่นๆที่เนี่ยสามารถตรวจได้ทุกยีนเลยของตัวมะเร็งเต้านมค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่ อันเนี้ยคือแบบสำหรับคนเจ็บป่วยไม่สบายค่ะ แบบที่สองเนี่ยคือเป็นการตรวจสำหรับคนที่สบายดีทั่วไป อันเนี้ยที่จะยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆก็จะเป็นพวกสิ่งที่เรียกว่า
อืม
pharmacogenomics คือเป็นพันธุกรรมต่อการตอบสนองของยาค่ะ
ค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยมันมียาหลายตัวที่กินแล้วมีการที่เรามีพันธุกรรมแตกต่างกันจะมีผลต่อการเผาผลาญยาที่ไม่เหมือนกัน หรืออาจจะทำให้เราแพ้ยาตัวนั้นมากกว่าปกติ
อืม
หรืออาจจะต้องเพิ่มขนาดยาหรือลดขนาดยา ยกตัวอย่างเช่นยาต้านเกล็ดเลือดบางตัว
ค่ะ
ยากันชักบางตัว หรือว่ายาโรคเกาต์ ซึ่งแบบเป็นโรคที่ก็ดูน่าจะเจอเยอะในคนสูงอายุ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยก็คือสามารถมาตรวจได้เช่นกันค่ะ
อืมแล้วการตรวจวิธีการตรวจยังไงคะคุณหมอ
แค่เจาะเลือดไปตรวจเท่านั้นค่ะ
แค่เจาะเลือดนิดเดียวเลย
ใช
อ๋อ่ อย่างนี้คุณหมอตรวจใช้เวลาตรวจนานไหมคะ
โดยทั่วไปแล้วอาจจะนานนิดนึงค่ะ เพราะว่าผลเลือดพวกเนี้ยเรายังต้องมีการส่งไปต่างประเทศอยู่
อืม
ใช่ ก็ใช้เวลาประมาณสักน่าจะสักราวๆเกือบเกือบสองเดือน
อืมค่ะลีด้าเห็นเพื่อนลีด้าคนหนึ่งอันนี้ลีด้าไม่แน่ใจว่าเหมือนกันไหมเนาะเวลาที่เขาไปตรวจเขาบอกว่าเขาไปตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่ออยากรู้ว่าเขาเนี่ยมีเชื้อชาติจากที่ไหนมาบ้างแล้วร่างกายของเขาสามารถเผาผลาญอะไรได้ดีอะไรได้ไม่ดีอันนี้ก็เกี่ยวกันไหมคะ
อันนี้คือใช้คำว่ามันยังไม่ได้มีการแบบรับรองเป็นมาตรฐานว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นเชิงการแพทย์
อืม
แต่ถามว่ามันเกี่ยวกันไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดย้อนกลับไปในสมัยก่อน อย่างที่หมอบอกไปตอนต้นนะคะ ว่าพันธุกรรมเนี่ยทำให้คนเราแบบเป็นคนเหมือนกัน แต่ว่ามีหน้าตาแตกต่างกัน มีสีตาแตกต่างกัน สีผมแตกต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื้อชาติอะก็เป็นหนึ่งในเรื่องของพันธุกรรม
อืม
ที่สามารถอธิบายได้จากพันธุกรรมค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้มีการแบบรับรอง
อืม ค่ะ
เออว่าอันเนี้ยเป็นพันธุกรรมทางการแพทย์
อืมอ่ะมาหาคุณหมอไม่มาตรวจเชื้อชาติเนาะมาตรวจเรื่องโรคดีกว่า
อ่าใช่
อ่าค่ะก็จากที่ได้คิดว่าไอ้เรื่องพันธุกรรมแล้วก็ถอดรหัสพันธุกรรมเนี่ยมันเป็นหนังไซไฟอ่ะที่แบบมันน่าจะไปไกลกว่านี้ในอนาคตแต่จริงๆไม่ใช่คือทุกวันนี้เราสามารถตรวจได้ถอดรหัสได้สามารถรู้จักร่างกายตัวเองได้มากขึ้นซึ่งไม่จำเป็นต้องไม่สบายแล้วเท่านั้นแต่ถ้าเรายังสบายดีก็ยังสามารถมาตรวจคุณหมอได้เพื่อปรับไลฟ์สไตล์เราวางแผนการใช้ชีวิตได้ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมมีอะไรที่คุณหมออยากจะ add on สุดท้ายไหมคะ
คือสุดท้ายหมอก็อยากจะบอกว่าพันธุกรรมเนี่ยในคือฟังดูมันก็ยากเนาะเออทั้งสำหรับคนทั่วไปแม้แต่สำหรับหมอหมอด้วยกันเองมันก็ดูเป็นสาขาวิชาที่ค่อนข้างยาก
อืม
แต่อยากบอกว่าถึงแม้มันจะเป็นโรคที่ดูยากแถมยังหายากอีกต่างหากแต่ไม่ได้ไกลตัวเราเลยนะคะ
ค่ะ
อยู่ใกล้ตัวเรานิดเดียวเอง
อืม ค่ะ สุดท้ายค่ะอยากให้คุณหมอส้มช่วยสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะว่า Genomic Medicine ค่ะ คืออะไรแล้วก็ช่วยชีวิตเรายังไงได้บ้าง
ก็ถ้าจะให้สรุปเลยนะคะ มันก็คือเป็นการแพทย์ที่อาศัยความแตกต่างของมนุษย์
อืม
ในระดับโมเลกุล
ค่ะ
มาไกด์หรือว่านำทางการรักษา ก็ในเมื่อคนเราเนี่ยมันแตกต่างกัน ไม่มีใครเหมือนกันเลย การเผาผลาญยาก็ไม่เหมือนกัน การตอบสนองต่อการรักษาก็ไม่เท่ากัน แล้วเราจะรักษาทุกคนเหมือนเหมือนกันได้ยังไง
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของ Precision Medicine ที่เราจะนำเสนอใน episode ต่อไปค่ะ
ค่ะ อ๋อ คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาของ The Health Guardians ของเรากันแล้วค่ะ ได้ความรู้จากคุณหมอส้มเยอะมาก แต่ว่าไม่หมดแค่นี้นะคะ เดี๋ยวยังมี part สองค่ะ เราจะกลับมาเจอกับคุณหมอส้มอีกครั้งหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับ Precision Medicine ใช่ไหมคะ อันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ รีด้า พี่บอดที่หายไปแล้ว และคุณหมอส้มก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
จีโนมบวก medicine มันก็คือการแพทย์ที่เอาประโยชน์จากทางพันธุกรรมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ไปช่วยในการวินิจฉัย เป็นตัวไกด์แนวทางการรักษาให้กับเรา คนแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาก็ไม่ควรจะเหมือนกันไปซะทุกๆคน
ถ้าอย่างนั้นค่ะ เวชศาสตร์จีโนมค่ะ คืออะไรและมีความพิเศษยังไงคะคุณหมอ
เวชศาสตร์จีโนมเนี่ยแบ่งมาจากสองคำคือเวชศาสตร์กับจีโนม พูดง่ายๆก็คือเป็นเหมือนการแพทย์ที่เอาเรื่องของตัวพันธุกรรมมาประยุกต์ใช้ในการวินิจฉัยและการรักษา ซึ่งอันนี้จะนำไปสู่คำว่า precision medicine ซึ่งเป็นการแพทย์แม่นยำหรือว่าการแพทย์เฉพาะตัวบุคคล ซึ่งประยุกต์การใช้ ดี เอ็น เอ ระดับโมเลกุลของคนนั้นๆเนี่ยมาใช้ในการรักษาโรคนั่นเองค่ะ